วันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะ มันก็อยู่กับแมพที่มีชื่อว่ากระโดดสุดง่ายนะครับ นี่ก็เป็นแมพที่ผมสร้างเองนะครับ สร้างกับคุณ Nook za kung Gamer นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพวกผมกันด้วยนะครับ โอเคนะสร้างกันสองคนนะครับแมพนี้ครับ โอเค เดี๋ยวจะอ่านนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ชื่อแมพนะครับก็กระโดดสุดง่ายนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผมเขียนเองหมดเลยนะครับ นี่ก็ เอาดียินดีต้อนรับเข้าสู่แมปกระโดดสุดง่ายนะครับ นี่ผมขี้เกียจใส่สีนะครับ ก็เลยทำสีขาวไป ชื่อผู้สร้างแมป ช่างมันนะครับ นี่ก็เป็นสอเสือ ผู้สลางแมปแล้วกันนะครับโอเคขี้เกียจแก้นะครับ แล้วก็นี่ แมปบาย ผู้สร้างนะครับก็คือ ผมนะครับ เนี่ยครับอันแรกผมแล้วก็ข้างล่างนี่ครับ Nook za kung Gamer นะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ก็นี่กฎการเล่นนะครับโอเค ปิดซอมบี้นะครับ ใช้ MCP Master นะครับ ในการเล่นนะครับ ก็ถ้า 0.6.0 นะครับ มันเล่นไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ ห้ามโกง เดินตามทางนะครับ แล้วก็ ในแต่ละกล่องจะมีเพชรให้เก็บนะครับ10กล่องนะครับ ก็มันจะมีตาม ทางนี่แหละครับ นี่ก็ เอาของไปเผื่อตายนะครับ โอเค ก็ได้อันนี้อันเดียวนะ ก็จากนั้นก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์แมพให้ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เล่นกันเยอะๆครับ